สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับผมนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ก็เรียนหนังสือนะครับ แล้วก็ป่วยด้วยนะ หลังจากที่อัปเดตเนี่ยก็กะว่าจะอัดคลิปเลย แต่ว่าไม่ไหวนะ แล้วก็ ขอเกริ่นก่อนนะ ก่อนจะเริ่มคลิป คลิปนี้ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ การแบนอะไรนู่นนี่นั่นนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการการโดนแบนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะ สาเหตุที่ผมเจอมาในกลุ่มเนี่ยก็คือแบบว่าซื้อ ID ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ผมเคยโปรโมทใช่ไหม ซึ่งผมขอไม่พูดแล้วกันว่า คือเรายังไม่มีหลักฐานแล้วผมก็เป็นใครก็ไม่รู้เราก็พูดไปงั้นแล้วเพราะฉะนั้นก็ คือเอาเป็นว่าคนในกลุ่มสักคนหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผมเอาเป็นว่ามันก็คือคนไม่ดีอ่ะมันก็อยู่ทุกกลุ่มอยู่แล้วครับยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ทุกกลุ่มจะขาวสะอาดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการโกงกันเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ทางเจ้าตัวเองเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าจะแบบจับผิดหรืออะไรนะแต่หมายถึงว่าถ้ามีหลักฐานเนี่ยก็ลองแจ้งเข้าไปในกลุ่มแคปอะไรก็หลักฐานที่คุยซื้อขายเนี่ยแคปไปในกลุ่มนะครับแล้วก็ดูว่าแบบคือแชทมันน่าจะยังค้างอยู่ป่ะ ถูกป่ะมันก็ต้องมีแชทหลงเหลืออยู่บ้างอ่ะแล้วก็แคปเอาไว้แล้วก็ไปแจ้งแค่นั้นนะ ในกลุ่มเขาจะได้รู้ครับว่าแบบ ใครโกงใครอะไรกันแน่นะจะได้แบบมีหลักฐานเพราะว่าผมไม่กล้าแบบฟันธง 100% เพราะว่า ผมก็เคยเจอไง คือผมไม่ได้เป็นคนโดนโกงนะแต่ว่าโดนแอบอ้างไงเพราะฉะนั้นนะผมขอไม่พูดจุดนี้ละกันนะแต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอีกทีนึงแต่ว่าคลิปเนี้ย ก็จะพูดถึงอัปเดตของเกมก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างแล้วก็จะเล่นสัก 2-3 ตาแล้วกันนะ เข้าเกมมาก็เจอนี่เลย Event Shop นะครับ Event Shop ตรงนี้ เหมือนเดิมเลยนะผมอาจจะได้จัด800 <laughs> นะผมไม่ค่อยว่างเล่นนะ แล้วก็ มาดูทีละอย่างดีกว่า UI เหมือนเดิมไหมนะใช่แหละ อยากรู้ว่าหน้าตรง training อะไรเงี้ยเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะ Store นี่มีเปลี่ยนไปแน่นอนครับมีเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะเพราะว่าตัวละครเพิ่มเข้ามาแล้วนี่ แจยุนนำนะครับ ทำไมมันเป็นอ๋อตอนแรกคิดว่าทำไมมันถึงเป็นสีทองทองวะอ๋อมันเป็น เรากดเลือกเอาไว้ นี่ครับมีตัว sanghyeon เพิ่มเข้ามาแล้วมีนี่ตัวผู้หญิงนะแอร์ยอนนะ ahyeon อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าก็3ตัวนะครับที่มาในอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยเอาเข้าตู้ปกติเป็นที่เรียบร้อยเนาะ nishikawa นะครับถ้าใครมาไม่ทันก็รอนะครับเข้าตู้ปกติแน่นอนอยู่แล้วเหมือน sanghyeon นะ มันขึ้นอีกแล้วนะครับ ไปดูนี่ดีกว่า achievement ไม่ต้องดูหรอก ดูนี่ดีกว่าการแต่งตัวนะอยากรู้นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันมีทรงผมพิเศษว่ะ ใช้ไอ้สายฟ้าเนี่ยนะครับ80อัน ไอ้เหี้ย เนี่ย มันคือผมของ ตัวละคร nishikawa ตัวใหม่อะไรพวกนี้ใช่ไหม มันเลยขายเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ใช่เลย ใช่ไหมวะ ไม่รู้นะ ตัว มีชุดอะไรใหม่ไหม ไม่มีชุดใหม่เหรอ ผมอยากได้ชุดสีดำล้วนน่ะ แต่มันไม่มีนะ เนี่ยรองเท้าล่ะ รองเท้า ไม่รู้นะครับ ลูกบอล nishikawa บอลว่ะ ตบเป็นสายฟ้าเหรอ นี่ไง อัปเดตใหม่เป็นจุดๆนะ เราก็ดูมันเป็นจุดๆกันไปนะครับ ซื้อแน่บอกเลยไอ้สัตว์ <laughs> อ่ะ ตรงไหนกันต่อเนี่ย มีอะไร จดหมายนะ แม่ง empty นะครับ ว่างเปล่า <laughs> ไม่มีอะไร นะ ไม่มีอะไรนะ ต่อมาก็ อีเวนต์นะครับ นี่เลย road to pro นะครับ road to pro ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ road to pro นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาเล่น เอ้า กูเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ ผมเล่นไปแล้วนะ อ่ะ เล่นใหม่ เนื้อเรื่องก็ไปอ่านกันนะ ผมจะยังไม่อ่านเพราะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างดีนะครับ ไปอ่านกันได้ ผมยังไม่อ่านหรอกแต่ว่าอ่านแบบต้นๆมาแล้วไงเพราะเล่นมาแล้วบอกแล้วว่าเล่นมาแล้ว แต่ว่าทำไมกูเริ่มใหม่วะ เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะยังไม่ได้เซฟนะ มันจะทับกันปะวะ มันจะทับกันไหม นี่ครับ สไลด์ไปหนึ่งกลุ่ม โป๊ะตบ มันเล่นได้ยาวอยู่นะ ใช่ปะ เราไม่รีบนะครับ ผมก็เล่นเล่นเรื่อยๆนะ เราไม่ได้เก็บ passive jaehyeon เนาะไว้ใช้เก็บ passive ตอนที่แบบตบพลาดจริงๆนะ เรา เนี่ยทัดบอลได้แล้วก็ทัดไปนะ jaehyeon นี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเล่นแบบว่า เน้น passive ก็แล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่คนจริงๆนะ อ่ะ นี่สไลด์ไป ไอ้เหี้ย อุ้ย ได้ว่ะ ตูมนี่เลย สไลด์ครับ ตบไปหนึ่งดอก จะพลาดไหมนะ สไลด์ไปรอบนี้ อึช ทัชเอาท์ครับผม ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม UI นี่ก็ลืมพูดถึงนะครับ UI โล่นะ ตรงโล่เนี่ยเปลี่ยนไปใช่ปะ แล้วก็ตอนตบได้แต้มเนี่ย มันก็ขึ้นเหมือนเป็นแบบ สวยๆนะ เป็น transition ผ่านไปนะครับ ปัดจากทางขวามาซ้ายนะ เป็น transition สวยๆนะครับ แล้วก็มีการบอกด้วยว่าออกลูกได้แต้มแบบไหนนะ แบบ touch out แบบ ลูกตบ อย่างถ้าอย่างเงี้ยก็จะเขียนว่า team point ก็จะไม่ได้ขึ้นอะไรใช่ไหม ถ้าตบเฉยๆก็จะไม่ได้ขึ้นอะไร แต่ถ้าสมมติว่า touch out หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นบอกนะครับ 3 ดาวไป1กลุ่ม มีใครอยากให้ทำเนื้อเรื่องไหม จริงๆก็อยากทำนะ หมายถึงว่าเราเริ่มจาก story หลักเลยนะครับ แล้วก็เริ่มจาก Summer Story ไป แล้วก็ไป ในส่วนของ Superstar Challenge อะ เราก็จะทำแบบ ผมก็จะพากให้อะไรประมาณเนี้ย คัดให้ว่าแบบ แล้วทุกคนก็มานั่งฟังผมพูดได้ ถ้าใครอยากฟังผมพูดนะ มีคนบอกอยากให้ผมพูดอะไรเงี้ย เยอะๆนะ โอ้โห คือถ้าลูกอย่างเงี้ยผมตบไม่ค่อยได้นะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เอาใหม่นะ ไม่เป็นไรนะครับ เรา run up ไปดีกว่านะ ผมไม่รีบครับ ไม่สวย เอ้ยถ้า stat มันขึ้น ไอ้นี่ก็ได้ ค่อย run up ผมจะค้างทำไมวะ <laughs> จริงๆว่าจะเอาโหมดมือใหม่ออกนะครับ เล่นเป็นโหมดปกติแทนเนาะ แต่ว่ามันก็เหมือนขัดหลายอย่างไง ก็เลยช่างมัน โห มันโกงมากนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ โกงอะ โห stat ตัวเองมันก็สูงอยู่แล้วด้วย พอแบบไอ้นี่ปุ๊บ พอ stat ออกปุ๊บ โคตรโหด แล้วใช้คู่กับชางฮยอนนะ โอ้โห ตายห่าไปพอดี ดูดิ โอ้โห ตาย เหี้ยจริง เอ้า แล้วกูก็เสียแต้ม <laughs> รอบนี้เราตบเองน่าจะคุ้มกว่าเนาะ นี่ไงได้แต้มมา 3-0 นะกูจะเสียแต้มอีกไหมเนี่ย เฮ้ยเฮียได้แต้ม <laughs> ไม่เสียว่ะ โอ้ย มันกระโดดค่อนข้างสูงนะชอบมากเลย แล้วแถม คือมันอาจจะไม่ได้แบบ เวอร์วังนะแต่ skill มันนะโกง แล้วใช้คู่กับ sanghyeon นี่คือแบบ oh my god มันจะออก map ตลอดเลยเว้ย นี่เล่นอย่างนี้ <laughs> กูเล่นอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ฮาดีอะ สไลด์ไป8แล้ว 9แล้ว ขอร้องนะอาถรรพ์9เนี่ยอาถรรพ์เลข9เนี่ย แม่งชอบมาเสียแต้ม ต้องอย่างนั้นดิวะ พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะสำหรับการเล่นนะครับเดี๋ยวผมไปเล่นต่อนะ ค่อนข้างสนุกนะผมก็ เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างแบบ มีอะไรให้ทำอาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่ได้ต่างจากไอ้ก่อนหน้านี้หรอกแต่ว่ามันก็มีอะไรให้เราสะสมอ่ะมี ทรงผมมีลูกบอลให้กูซื้อด้วยนะอาจจะซื้อนะผมอาจจะจัดมานะครับผมเดี๋ยวเติม800เลยถ้าสมมติเดี๋ยวรออีเวนต์จะจบอ่ะนะครับจัดแม่งเลยนะ800จัดหนักนะฮะ ซื้อแม่งให้หมดนะครับผมก็ใช้เงินแก้ปัญหาเอาไม่เป็นไรเราก็สนับสนุนเกมไปมีคนทักมานะถามเรื่องโปรนะ ไม่ได้ติดตามช่องกูไงวะว่ากูไม่ชอบนะฮะผมเป็นคนสนับสนุนของแท้แล้วก็ซื้อแล้วก็เติมเติมก็เติมจริงอ่ะ อีเวนต์ล่าสุดผมเติมไป800ผมก็เติมจริง ผมก็แบบ มันหงุดหงิดนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้เราไม่ได้ห้ามให้ใช้โปรถ้าโดนแบนก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะ ถ้าใครที่ใช้โปรไม่ได้ใช้โปรแล้วโดนแบนเนี้ยยังพอน่าช่วยหน่อยอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเอาไว้ คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของคนที่ โดนแบนนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะเป็นลำไส้อักเสบนะครับแล้วก็เรียนหนักด้วยนะผมเข้ามหาลัยก็ไม่ค่อยได้ว่างนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับ See you again goodbye ครับผม